ซื้อ RMF SSF ยังไงให้มีเงินใช้แน่ๆ คลิปนี้ผมมี สาม เทคนิคมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับ เมื่อประมาณต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมเคยมีคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกอง SSF ไว้นะครับ แล้วผมก็พูดว่าควรจะซื้ออ่ะตอนปีสุดท้ายนะครับ ก็คืออายุไม่เกิน สี่สิบห้า หรือประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก เนี่ยประมาณนี้พอได้ ซึ่งใครยังไม่เคยได้ดูคลิปนี้นะครับ และอยากดูรายละเอียดว่าเออมันมีเงื่อนไขอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ สามารถไปดูลิงก์ภายใต้คลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเคยแนะนำว่าให้เราซื้อตอนที่อายุยังไม่เกิน สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งจริงๆในคลิปก็บอกแหละว่าเออถามว่าเกิน สี่สิบห้า เราซื้อได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วมันก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ไอเดียขึ้นมาใหม่นะครับว่าเออที่จริงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวางแผนของเราได้ใหม่นะครับ เพราะว่ากอง SSF เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องซื้อแล้วถือไป สิบ ปีนะครับ นับแบบวันชนวันนะครับ ทีนี้เนี่ย SSF นะครับ โดยเงื่อนไขก็คือซื้อได้สูงสุดปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สองแสน นะครับ สมมุติว่าเราซื้อไปแล้วเนี่ยลงทุนไปครบ สิบ ปีนะครับเงินของเราเอาเป็นว่าสมมุติว่ามันไม่เพิ่มขึ้นเลยนะฮะ สิบ ปีนะครับ <laughs> จ่ายไป สองแสน นะครับ แล้วก็อีก สิบ ปีต่อมามูลค่าของกองที่เราซื้อเนี่ยมันก็ สองแสน เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเคสที่ค่อนข้างจะเลวร้ายหน่อยเนาะนะครับ ถ้าเราลงทุนแล้วเราได้เงินเท่าเดิมนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะเตรียมแพลนเอาไว้ได้เลยว่าในปีนั้นนะครับ ในปีตอนที่มันครบ สิบ ปีแล้วเนี่ยเราจะได้เงินกระแสเงินสดนะครับกลับออกมาอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือ สองแสน แน่ๆ นั่นแปลว่าหลังเกษียณนะครับเราจะมีเงินใช้นะครับเฉลี่ยนะเดือนละประมาณ สองหมื่น นะครับ เช่นสมมุติว่าตอนนี้นะครับเราอายุ สี่สิบหก นะครับเราจะขายกอง SSF ที่เราซื้อตอนอายุ สี่สิบหก เนี่ยในปี หกสี่ เนี่ยนะครับได้ตอนที่เราอายุ ห้าสิบหก เนาะนะครับก็คือถัดไปอีก สิบ ปีเป็นปีเจ็ดสี่ นะครับในตอนนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าพวกเรานะครับไปซื้อเฉลี่ยทุกๆเดือนเลยนะครับมันจะตกเดือนละเกือบเกือบ สองหมื่น บาทนะครับนั่นหมายความว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะสามารถขายกองนั้นนะครับออกมาได้ตามอายุของมันนะครับตามวันชนวันเลยเราก็จะมีเงินใช้หลังเกษียณไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเฉลี่ยประมาณเดือนละ สองหมื่น บาทนั่นเองนะครับทีนี้ SSF เนี่ยมันมีออกมานะครับมีระยะเวลาให้เราซื้อนะก็คือในปี หกสาม นะครับ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด นะครับนั้น หกสาม มันผ่านไปแล้วนะครับเราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ปี หกสี่ นะครับถ้าเราอายุตั้งแต่ สี่สิบหก ขึ้นไปนะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะวางแผนตรงนี้ได้แต่ถ้าใครที่อายุแถวๆห้าสิบแล้วนะครับพี่ๆอาจจะต้องลองคำนวณดูแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อตอนห้าสิบนะครับในตอนที่เราอายุหกสิบเนี่ยเราได้ตรงนี้ออกมาอีกก้อนหนึ่งมันสอดคล้องกันกับการวางแผนหลังเกษียณของเราหรือเปล่าแต่ถามว่าซื้อได้ไหมนะครับคำตอบก็คือจริงๆก็ซื้อได้ก็ใช้เทคนิคตรงนี้นะครับอันแรกเนี่ยในเรื่องของการที่เราจะวางแผนการมีกระแสเงินสดที่เป็น cash flow ออกมาเมื่อครบสิบปีในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะครับถ้าเราซื้อตั้งแต่ตอนนี้นะครับสมมุติว่าเราอายุสี่สิบหกเนาะในปีหกสิบสี่นะครับปี ปีหกสี่อายุสี่สิบหกนะฮะเราซื้อไป สองแสน นะครับปีหกห้าซื้ออีก สองแสน ปีหกหกซื้ออีก สองแสน นะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดนะครับน่าจะเป็นปีสุดท้ายนะถ้าไม่มีการขยายนะครับเราซื้ออีก สองแสน เนี่ยก็คือแปลว่าตอนที่เราอายุห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเนี่ยเรามีเงินใช้นะครับประมาณ สองแสน แน่ๆนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงนะการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับไม่ได้แปลว่าเราลงทุนไปแล้วเงินต้นของเราจะไม่หายนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าในระยะยาวนะทรัพย์สินส่วนใหญ่มันมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปได้นะครับถ้าเราเลือกการลงทุนในทรัพย์สินแล้วก็ประเภทการลงทุนที่ถูกต้องเราลงทุนใน sector ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะมีการเติบโตไปได้ในอนาคตนะครับนั่นคือเทคนิคที่หนึ่งนะครับเทคนิคที่สองนะครับก็คือถ้าเราเอาไปลงทุนในหุ้นนะครับหรือพวกสินทรัพย์เสี่ยงเช่นกองที่ลงทุนในบาง sector นะครับหรือเป็นทรัพย์สินทางเลือกก็ตามนะครับพวกนี้เนี่ยในช่วงหนึ่งนะมันจะมีกำไรของมันขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถขายออกมาได้แล้วถามว่าทำยังไงดีในการที่เราจะล็อกกำไรตรงนี้ไว้นะครับเทคนิคก็คือให้เราย้ายส่วนที่เป็นกำไรนะครับตรงนั้นเนี่ยเอาไปไว้ในกองที่มีความเสี่ยงต่ำกว่านะครับเช่นพวกตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับหรือพวกตลาดเงินก็ได้นะครับกองที่เป็น RMF ก็ย้ายไป RMF เหมือนกันนะ SSF ก็ย้ายไป SSF เหมือนกันนะครับแล้วก็ควรจะเป็นบลจ.เดียวกันนะครับมันจะมีความสะดวกในการโอนย้ายสับเปลี่ยนนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าโดยทั่วไปนะครับกองที่เป็น RMF และ SSF เนี่ยเวลาเราสับเปลี่ยนนะครับมันอาจจะต้องกรอกเอกสารนิดนึงเนาะนะครับก็ในเรื่องของการประหยัดภาษีเนี่ยแหละมันเลยอาจจะทำให้เราจะต้องมาใช้เอกสารนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมก็มองว่าถ้าแลกกับกำไรที่เราทำได้แล้วนะมันก็คุ้มค่านะครับอย่างเช่นสมมุติว่าปีนี้นะเราซื้อกอง RMF ไป หนึ่งแสน นะครับ SSF ไป หนึ่งแสน นะลงในกอง A และ B แล้วกันนะครับทีนี้พอไปถึงปีหน้านะครับทั้งกอง A กอง B เนี่ยได้กำไรขึ้นมานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองหมื่น บาทสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือกอง RMF นะครับที่ลงในกอง A นะเราสามารถที่จะขอย้ายไปนะครับเราอาจจะต้องคำนวณนิดนึงนะให้จำนวนหน่วยเนี่ยมันใกล้เคียงกับประมาณ สองหมื่น บาทนะครับย้ายไปไว้ในตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับหรือกองตลาดเงินก็ได้ที่เป็น RMF นะครับส่วน SSF ที่ลงในกอง B นะครับเราก็ทำแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าเราจะต้องย้ายไปลงในกองที่มันเป็น SSF เท่านั้นเองนะครับดังนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องเช็คนะครับก็ต้องลองดูว่าเออในบลจ.นั้นนะครับมันมีกองอื่นที่มันสามารถทำได้แบบนี้หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับเราอาจจะย้ายไปพวกตราสารหนี้ระยะกลางนะครับหรือระยะยาวก็ได้อย่างน้อยๆนะครับความผันผวนมันก็น้อยกว่าที่เราจะเก็บเอาไว้ในหุ้นนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ากองหุ้นที่เราซื้อเอาไว้เนี่ยเกิดมันย่อลงมาเนาะนะครับเราก็ค่อยเติมเงินเข้าไปอีกก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในเรื่องของการล็อกกำไรนะครับ เทคนิคที่สามนะครับก็คือเรื่องของการ rebalance ปรับพอร์ตนั่นเองนะครับต้องบอกว่ากองประหยัดภาษีเนี่ยมันมีความยุ่งยากนิดนึงตรงที่ว่ามันอาจจะไม่สามารถขายได้ถ้าเรายังไม่ถึงเงื่อนไขตามเวลาเนาะเพราะฉะนั้นการ rebalance ในการที่จะขายกองกำไรแล้วไปซื้อกองที่มันติดลบหรือว่ากองที่มันบวกน้อยเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะครับก็คือถ้าเราไม่สับเปลี่ยนนะครับเราก็ใช้วิธีการซื้อเพิ่มนะครับในกองที่มันบวกน้อยหน่อยในพอร์ตของเรานะครับหรือกองที่มันอาจจะติดลบอยู่นะครับในช่วงนั้นๆนะครับเราก็ซื้อเพิ่มเข้าไปนะครับหรือเราจะใช้บวก ผสมกันนะครับกับเทคนิคที่สองนะที่บอกว่าให้มีการสับเปลี่ยนกองออกไปด้วยนะครับเพื่อที่เป็นการล็อกกำไรนะครับแล้วก็พอเวลาตอนที่กองหุ้นที่เราย้ายกำไรออกไปเนี่ยสมมุติว่ามันย่อลงมาเราอาจจะสับเปลี่ยนจากพวกตราสารหนี้หรือตลาดเงินนะครับกลับเข้ามาซื้อกองหุ้นของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมันก็จะเป็นการช่วย rebalance พอร์ตนะครับแล้วก็ทำให้สัดส่วนของจำนวนหน่วยที่เรามีอยู่ในพวกกองที่จะทำกำไรนะครับก็คือพวกหุ้นพวกทรัพย์สินทางเลือกอะไรพวกนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้นะครับก็จะทำให้ wealth ของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสามเทคนิคนะครับที่อยากจะแชร์ให้ฟังในคลิปนี้นะครับสรุปก็คือเทคนิคที่หนึ่งนะครับเราสามารถที่จะใช้ SSF นะครับเป็นการวางแผนกระแสเงินสดที่จะเกิดขึ้นในสิบปีข้างหน้าได้เลยนะครับก็เอาไปคำนวณร่วมกันกับแหล่งเงินเกษียณอื่นๆเนาะนะครับให้ดูว่าเราน่าจะมีเงินพอใช้นะครับอันที่สองเนี่ยก็คือใช้วิธีการสับเปลี่ยนกองนะครับย้ายกำไรไปอยู่ในที่ที่มันมีความผันผวนน้อยนะครับก็ได้แก่พวกตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับหรือว่าตลาดเงินนะครับแล้วก็เทคนิคที่สามนะครับการ rebalance เนี่ยก็ใช้วิธีการซื้อเพิ่มในกองที่มันบวกน้อยหรือว่าติดลบนะครับหรือจะผสมกับเทคนิคที่สองเข้าไปด้วยก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับในกองทุนประหยัดภาษีนะครับก็คือลงทุนด้วยแล้วก็ได้ประหยัดภาษีด้วยนะครับกลางเดือนตุลาปีหกสี่นี้เป็นต้นไปนะครับทาง Finnomena นะครับจะสามารถซื้อกองทุนประหยัดภาษีได้เพิ่มขึ้นนะครับรวมแล้วน่าจะเป็นสิบเอ็ดบลจนะครับใครที่สนใจอยากจะวางแผนการลงทุนตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่ปรึกษาการลงทุนด้วยนะสามารถสแกน คิว อาร์ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับหรือว่าจะทักมาที่ ไลน์ at Kelly VI Coach นะครับแล้วก็สามารถที่จะขอให้ผมและทีม เอฟ เอ ซึ่งมี license จากกลตนะครับให้บริการให้คำปรึกษาตรงนี้ได้ฟรีนะเพียงแต่ว่าต้องเปิดบัญชีกับ Finnomena แล้วก็ใส่รหัสเลขที่ใบอนุญาตที่ปรึกษาการลงทุนของพวกเราเข้าไปเท่านั้นเองนะครับแค่นี้เราก็จะมีที่ปรึกษาการลงทุนแล้วนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดได้ใน ไลน์ เลยนะครับและเช่นเคยนะครับลงทุนอย่างปลอดภัยเราต้องเข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการลงทุนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ